พี่ชาย แต่งงานมาเกือบ10 ปีแล้วยังไม่ท้อง หาทุกหมอมาแล้ว หมอฝรั่งหมอจีน คุณหมอชัญวลีมีข้อแนะนำไหมคะ
โอ้ค่ะ
10 ปีแล้วค่ะคุณหมอ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ใช่ค่ะ ชลีก็เจอนะคะ เมื่อไหร่ที่ คือคำจำกัดความของการมีลูกยากคืออยู่ด้วยกันสม่ำเสมอ 1 ปีไม่ท้อง
ค่ะ
ก็ทั่วไป 85% หรือ 90% ต้องท้อง หรือถ้าอายุน้อยรอได้ 2 ปี ไม่ท้อง ก็เรียกว่าโอกาสท้องจะน้อยเหลือ 5-10% นะคะ
อืม
อันนี้ต้องพบแพทย์ แต่ชลีเจอเนี่ยค่ะ 10 ปีไม่ท้อง
ค่ะ
ก็เข้ามาตรวจภายใน
อา
ปรากฏว่า โอ้โฮ ตรวจยากมากน้องตั๋ง
ทำไมคะคุณหมอ
ช่องคลอดนี่ตึงไปหมดเลย
อ๋อ
ถามว่า อ้าว คุณไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์เหรอ เขาบอกว่านานครั้งแล้วก็อยู่กันคนละจังหวัดด้วย
ค่ะ
โอ้โฮ นะคะ แค่ตรวจนี่ยังตรวจไม่ค่อยได้เลย
<chuckles>
บอก อ้าว แล้วคุณมีเพศสัมพันธ์ยังไงเนี่ย
ค่ะ
คือมาตรวจได้เรื่องมีลูกยากนะคะ 10 ปีไม่ท้อง
อยากมีลูกค่ะ
ก็เลยบอกคุณไม่ทำการบ้านแล้วคุณจะท้องไงอะ
เออ
แล้วคุณอันดับแรกนะ
<chuckles>
คุณย้ายมาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณต้องทำการบ้านก่อนนะคะ นี่ 10 ปียังไงก็ไม่ท้อง คุณเล่นมีปีละครั้ง 2 ครั้งนี่ก็เสร็จนะคะ
อืม
เพราะไข่มันตกนะคะ
ค่ะ
เดือนละฟอง บางเดือนอาจจะไม่ตกด้วยซ้ำไป ตกแล้วอยู่ 24 ชั่วโมงก็ละลายหายไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะบอกเขา สำคัญค่ะ
ค่ะ
เราท้องไม่ท้องเนี่ยนะคะ อันดับ 1 หาผู้ชายก่อนนะคะ หาผู้แต่งงาน <laughs>
<laughs> อันนี้เป็นปัญหาของสาวๆปัจจุบันหลายๆคนเลยค่ะคุณหมอยังหาไม่ได้แต่อยากมีลูกเนี่ยค่ะ
เออ ๆ ๆ ใช่ ๆ หลายคนมาปรึกษาเรื่องมีลูกแต่ยังไม่มีแฟน
<chuckles> <chuckles> ค่ะ
ชำลีว่าไอ้หาแฟนน่าจะหายากกว่าหาพ่อเด็กนะอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ <chuckles>
อืม ก็มีคนเรื่องขำๆอะน้องตั๋งบอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้มีเงิน 500,000 บาท อยากจะหาผู้ชายสักคนมาเป็นสามี
ค่ะ
เขาเขียนอย่างเงี้ย คนตอบก็โพสต์มาเลยบอกว่า ผมว่าเอา 500,000 ไปอัปหน้าอัพนมดีไหม แล้วคุณจะมีสามีได้หลายคนอะไรเงี้ย ก็เราฟังแล้วก็ขำนะคะ
<laughs> ค่ะ
อย่าไปจ้างคนเดียวเลย เอาหลายๆคนดีกว่าอะไรเงี้ย
<chuckles>
ก็แซวกันไป
ค่ะ
คือปัจจุบันนี้ก็เรื่องของการนะคะ เรื่องของความโสดเนาะ
อืม
ผู้หญิงเราก็ดีนะคุณตั๋ง เพิ่มพึ่งตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
อืม
ก็ นะคะ มีผู้ชายที่ไม่เหมาะสมก็ไม่เหมาะสมสำหรับแต่ละคนความคิดนะคะ ก็อย่ามีดีกว่า
ค่ะ
นี่คนรอบข้างเราก็เป็นโสดค่อนข้าง
ค่อนข้างเยอะ
จำนวนเยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะอะ
ก็เป็นความคิดนะคะ เรื่องของการอยู่เป็นโสดนะคะ ก็มีความสุขได้นะคะ น้องต่างเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะกับเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ค่ะถ้าอยากมีลูก10ปีไม่ท้องหาหมอจีนหมอฝรั่งแล้วเรียบร้อยจริงๆใช้เทคโนโลยีผู้มีบุตรก็น่าจะช่วยได้แต่ไม่แน่ใจว่ากรณีนี้เนี่ยไปเจอคุณหมอเพื่อจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตั้งครรภ์แล้วหรือยังนี่นะคะกรณีนี้ค่ะ
คืออันดับแรกเนี่ยตรวจเบื้องต้นก่อนนะคะ
อืม
หลายคนเข้าใจผิดว่าเทคโนโลยีผู้มีบุตรยากหรือทำ
ค่ะ
IVF เด็กหลอดแก้วเนี่ยจะมีลูกได้สูง จริงๆไม่ได้สูงกว่าธรรมชาตินะคะต่างๆ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ตรวจพื้นฐานเนี่ยพบสูติแพทย์ที่ไหนก็ได้ค่ะ ตรวจพื้นฐานก่อน
อืม
ฝ่ายหญิงไข่ตกไหม ฝ่ายหญิงมีปัญหาอะไรไหม บางทีเป็นหญ้าปากคอก คือกล้วยๆของกล้วยๆเลยน้องตัง
ค่ะ
มีรายหนึ่งชมรีตรวจ เพราะว่าปากมดลูกชี้บน
อ๋อปากมดลูกชี้บนค่ะ
ค่ะมดลูกนี่มันคว่ำหลังแต่ไม่ได้มีความผิดปกติแต่ปากมดลูกชี้บนเลย
อืม
บอกคุณ คุณนอนท่าปกติเนี่ยไม่ท้องหรอกให้คุณนอนท่าปกติก็ได้แต่สุดท้ายให้นอนคว่ำเอาหมอนหนุนนิดนึงเพื่อให้ปากมดลูกคุณแช่น้ำอสุจิ
อ๋อ ค่ะให้อสุจิสามารถเข้าไปในโพรงมดลูกไปหาไข่ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ก็คือเนื่องจากเวลาหลั่งเนี่ยมันก็หลั่งไปด้านหลังปากมดลูกก็ชี้ขึ้นด้านบน
ค่ะ ไปคนละทางเลย
นะคะ ไม่ท้อง พอบอกว่าคุณหนึ่งนะคะ
อืม
ข้อที่หนึ่งคุณอาจจะอยู่ข้างบนนะคะข้อที่สองถ้ามีการหลั่งแล้วคุณนอนคว่ำ
อืมๆ
นะคะปากมดลูกก็จะชี้ลงล่างก็จะแช่น้ำอสุจิเอาหมอนหนุนขึ้นนิดนึงเพื่อให้ช่องคลอดมันชันอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้น้ำค้าง
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่กล้ามาพบแพทย์นะคะมาแล้วบางทีอ๋อ สามารถท้องได้เป็น
อืม
เรื่องกล้วยๆไม่ได้ยากอะไรนะคะหรือบางคนต้องต่าง
ค่ะ
สะอาด ก่อนมีเพศสัมพันธ์ล้างหลังมีเพศสัมพันธ์ล้าง
อืม
แล้วเราจะท้องได้ยังไงก็ไม่ท้องนะคะเอาสบู่เข้าไปล้างด้วยนะคะตรงนี้ก็สรุปว่ามีเคล็ดลับหลายประเด็นแต่เคล็ดลับอันดับแรกก็คือหาแฟนแต่เอ๊ะทำไมฉันเลยพูดหาแฟน2รอบละ
ค่ะ อ๋อ <laughs>
คือมนุษย์เรานี่ไม่น่าเชื่อน้องตัง
ค่ะ ทำไมคะคุณหมอ
มันมีฟีโรโมนมีฟีโรโมน
อา
คู่ใครคู่มันน้องตังจะเห็นว่า บางคนเห็นแค่ข้างหลังอ่ะ
เออฉันรู้สึกปิ๊งเขาจังเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ชมรี
อืม
นะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเห็นแต่ข้างหลังนะน้องตังเห็นผู้ชายคนนี้โอ้โห
ค่ะ
ตูดแฟบเท่จริงๆเลยขาเล็กนะคะ
<laughs> บางทีเห็นแค่หางตาแล้วอุ๊ยอาอย่างงี้ก็มี
เห็นมือนะคะเห็นมือโอ้โหนี่เหมาะทำไมเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่าเป็นการคัดเลือกพันธุ์ของ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ธรรมชาตินั่นคือคนที่เราปิ๊งเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมาะกับเราแล้วก็สามารถทำให้เราสืบพันธุ์ได้อันนี้คือธรรมชาติ
อ๋อค่ะค่ะ
เหมือนกับสัตว์ที่เลือกค่ะ
อืม
เลือกผสมเขาจะเลือกตัวคนที่ตัวไม่ใช่คนนะคะคนที่ตัวที่แข็งแรง
ค่ะ
และสามารถออกลูกออกหลานได้
อา
เหมือนสุนัขอะไรก็ตามเวลาเขาคัดเลือกพันธุ์นะคะเขาจะมีตัวที่เขาชอบ
ค่ะ
เหมือนกับมนุษย์เราก็เหมือนกันอันดับแรกเลือกแฟน
อืม
นะคะแฟนที่เราชอบเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นช่วงที่คือผู้หญิงจะเลือกแฟนได้ดีช่วงไข่ตกน้องตัง
ค่ะ เพราะอะไรคะคุณหมอ
ช่วงไข่ตก ไข่ตกตอนนี้คือต้องการผสมพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์เราจะได้กลิ่นจมูกเราจะได้กลิ่นดีขึ้นนะคะตาเราจะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะอันนี้ก็เลือก
อา <laughs>
แฟนได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
และเมื่อไหร่ที่เลือกแฟนได้เหมาะสมเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว 90% ไม่มีลูกยากนะคะก็
อา
ดังนั้นก็เลือกคนที่เหมาะสมเลือกวัยที่เหมาะสม
ค่ะ
หลายคนเลยน้องตัง อายุแต่งงานอายุ25
ค่ะ
แต่ไม่ปล่อยจนถึง35
โอ้
บอกฐานะยังไม่พร้อมตอนนี้พร้อมแล้วค่ะมีคนนึงพร้อมตอน40
อืม
ตอนมหาชลี35ปีชลีก็ถามว่าคุณยังไม่ปล่อยมีลูกเหรอกินยาคุมอยู่บอกยังไม่พร้อมค่ะคุณหมอพอ40มาบอกว่าคุณหมอคะ
<chuckles>
ดิฉันพร้อมจะมีลูกแล้ว
ค่ะ
คุณพร้อมแต่ไข่คุณมันไปเลยนะคะมันไม่พร้อมกับคุณแล้ว
ค่ะ
คนเรามี timing หรือมีกาลเวลานะคะ
อืม
และธรรมชาตินี่ทุกอย่างจะเหมาะกับกาลเวลานั้นๆบางทีเราไม่ต้องเตรียมพร้อม
อืม
100% ต้องต่างเนาะไม่ต้องกลัวลูกลำบากมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เวลาที่เหมาะก็ปล่อยเลยนะคะ
ค่ะเขาถึงบอกว่าวัยเจริญพันธุ์นี่ก็คือวัยเจริญพันธุ์จริงๆนะคุณหมอ อาไม่ใช่40-50แบบนั้นนะคะ